โอเคนะฮะ สวัสดีนะครับ อยู่กับผมบาซึเกะนะครับ วันนี้กลับมาใน <laughs> generation ใหม่ เราอยากจะมาลองบวก 11 ดูในเซิร์ฟ RAN Tiger นั่นเองนะฮะ เป็นเครือเดียวกับของ RAN Demon นั่นเองนะฮะ ก็วันนี้เราเนี่ยเราจะมาเช็คของก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง ก็เหมาพลอยแดงมานะฮะ แล้วก็ใส่มังกรด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมใส่มังกร เราก็จะเริ่มทำการตีบวก 11 ไป ตีไปเรื่อยๆนะฮะว่า มันจะได้ไหมเอ่ยนะครับ คือที่เปิดหน้าต่างไว้2หน้าต่างเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะเห็นว่าสร้อยมังกรเราอะบางทีเราบวกจนเพลินไงเราหัวร้อนไงกดรัวๆปุ๊บเป็นไง แม่งหายนะครับหายหมดเลยอ่ะตอนนี้บวกเท่าไหร่ละ ตอนนี้บวกไม่ติดเราต้องหามุมไปเรื่อยๆนะครับคือมันต้องรอจังหวะจริงๆมันใจร้อนไม่ได้นะแต่ผมคือแบบ เป็นคนชอบกดรัวๆเลยอะกดแบบอยากติดอยากได้แบบอยากให้มันติดเร็วๆอะไรเงี้ย เรากดไปนะฮะ หาจังหวะไปดีๆครับ เฮ้ยไม่ติดเอาอีกทีดิเฮ้ยมาแล้วมาแล้วฮะ เอาเว้ย11ดิ จะ11ไหมในกองนี้ เราหมดไปประมาณ 200-300 นะ บวกใส่ลองใส่ดูกันนะบวก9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 อยู่กดขึ้นไป ยังไม่ติดนะฮะกดเข้าไปอีกบวก10มาแล้วครับบวก10เอายังไงเอาทีเลยเอาทีดิเอาดิเอาดิยังไม่ติดหาบนหาที่ก่อน <laughs> มันก็ยังไม่ติดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ คือ เนี่ยตอนนี้เริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มจะกดรัวๆสร้อยมังกรเหลือหนึ่ง ต้องคอยเช็คได้ดีนะครับอันเนี้ยอย่าพยายามหัวร้อนมากจนเกินไปเนาะ เพราะว่าบางทีถ้าเราหัวร้อนมากมันก็คือจะหมดไปเลย หมายถึงหมดไปเลยในที่นี้หมายถึงว่าอาวุธอะก็หมดไปด้วยนะครับ เราจะต้องค่อยๆกดแต่เนี้ยคือในคลิปคือแบบกดรัวแล้วกูไม่ไหวแล้ว <laughs> กูไม่ไหวแล้ว ทำไมไม่ติดวะ เอาเข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน นะฮะเราต้องคอยสังเกตดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสร้อยมังกรหรือว่าจะเป็นตัวหนังสือมันที่ขึ้นความสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือว่าสร้อยแตกเงี้ยเราต้องคอยดูดีๆนะครับไม่งั้นนะอาวุธหายฟรีๆเลยนะ แต่เนี้ยคือแบบเริ่มกดรัวแล้วกดมั่วแล้วเอาพลอยดงพลอยแดงมากดบวกแทนแล้วเอา มืออยู่ไม่สุขแล้ว นะฮะตอนนี้ราคา M ก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 บาทนะครับในเซิร์ฟเนาะการจะซื้ออะไรก็ ดูดีๆนะครับเช็คเครดิตของแม่ค้าดีๆว่า ชัวร์ไหมหรือไม่ชัวร์อะไรแบบนี้นะครับ แนะนำในร้านค้าใหญ่ๆแม้จะราคาสูงหน่อยเนาะแต่ว่าความปลอดภัยก็สูงเช่นกันนะครับสำหรับทุกคนที่ต้องการหาเงิน M หาแร่อะไรเงี้ยก็ลองสอบถามแม่ค้าร้านใหญ่ๆดูก่อนเนาะ เพราะว่าไม่งั้นจะเสียตังค์ฟรีๆไปเลย เอาความหวังเราก็ยังมีอยู่นะ จริงเราก็ยังมีความหวังอยู่ว่ามันจะติดนะครับ แต่ว่ามันจะล้มเหลวหรือไม่สร้อยมังกรเหลือ1สร้อยมังกรเหลือ1นะฮะ บวก6บวก7ไปแล้วอ่ะรัวไปดิบวก8เฮ้ยบวก8ไป โอ้โหสร้อยแตกเห็นไหมฮะ ถ้าเราเปิดหน้าต่างไว้เรามองเห็นนะสร้อยแตกแล้วสร้อยหมดหยุดทันทีนะครับ หยุดในที่นี้หมายถึงว่าหยุดบวกไว้ก่อน และอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะไปบวกกันไป part ที่2มา part ที่2นะฮะเห็นไหมแร่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกตินะครับ เอาเลยเริ่มเลยแล้วกันเราบวก9มาแล้วเอ้ยบวก10ไปล้มเหลวนะฮะบวกเริ่มบวก1ใหม่ เฮ้ยเราไม่ซีเรามีแร่เยอะ ยังไงก็ต้องติดแหละว่าวันนี้ บวกไปฮะ บวกไปนะครับจริงๆอ่ะ จริงๆมันเราไม่ค่อยซีเรียสการบวกหรอกเพราะว่าเซิร์ฟใน EP9 ก็ไม่ บวกไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือแร่มันแพงไงมันเลยแบบค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงอ่ะวางของมั่วซั่วแล้ว ผมอะเทคนิคการ ของผมก็คือเทคนิคการบวกกับผมก็คือแบบหยิบอันไหนที่เต็มหรืออันไหนที่ไอเซตนั้นในกองนั้นมันไม่ดีแล้วก็หยิบกองอื่นมาเฮ้ยไปแล้วบวก9แล้ว ว่ายังไง ยังไงบวก10เหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย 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 โอ้โหบวก11แล้วอะเห็นไหมทีมันจะง่ายมันก็ง่ายนะฮะอันนี้เราก็ขอบคุณพ่อค้าเลยนะที่ส่งแร่มาให้เราแล้วก็บอกโหแร่ชุดนี้แม่งดีมากเลยอะแร่กองนี้คือดีไอกองแรกคือปลอมแน่นอนนะฮะ กองนี้คือดีนะฮะแล้วอันที่เหลือเราทำไงฮะ <laughs> เราซื้อมาเยอะอันที่เหลือเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่างๆมาเล่นนะฮะโปรดติดตามในเพจนะครับในแฟนเพจ Facebook นะฮะชื่อบาสเกะนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับมาให้ทุกคนได้ลองมาเล่นกันนะครับแล้วก็มีจะแจกแร่อย่างงี้ก็ว่ากันไปตอนนี้แร่เหลือไม่ไหวนะบวก11ไปแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆครับ